เจเจน้องชายเอมี่ขอแพรเอมเมอรี่อดีตเกิร์ลกรุ๊ปแต่งงานพบรักในงานวิวาห์พี่สาว ว่าที่เจ้าสาวน้ำตาไหลเลยเอมี่ลั่นถ้ายียังไม่แต่งจะด่าและยินดีเจเจน้องชายขอแพรเอมเมอรี่ดาราสาวอดีตเกิร์ลกรุ๊ปแต่งงานริมทะเลสุดโรแมนติกเผยพบรักในงานแต่งซีเอมี่ เป็นอีกคู่ที่ลุ้นข่าวดีเพราะคบหาดูใจกันมานานมากสำหรับน้องชายนักแสดงสาว เอมี่กลิ่นประทุม อย่างหนุ่ม เจเจเจ กับแฟนสาว แพรเอมเมอรี่ ดาราสาวสุดอ่อต่ออดีตเกิร์ลกรุ๊ปบับเบิลเกิร์ลหลายคนก็คอยติดตามเชียร์ว่า ทั้งคู่จะมีข่าวดีกันเมื่อไหร่ ล่าสุดเอมี่ก็ได้โพสต์คลิปน้องชายทำเซอร์ไพรส์รักขอแฟนสาวแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเลว่าที่เจ้าสาวน้ำตาไหลเลยพร้อมกับระบุข้อความว่า and he said yes finally คบกันนานจนแบบถ้ายียังไม่แต่งจะด่าและ congratulations guys love you with my whole heart ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ขณะที่เจเจก็โพสต์โมเมนต์หวานจุ๊บแฟนสาวชื่นมื่นพร้อมแคปชั่นสุดปลื้มปริ่มว่า G Z S E M E R Y A N D J A M E S ด้านแพรเอมเมอรี่ก็โพสต์โชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายพร้อมแคปชั่นว่า He put a ring on it โดยมีเพื่อนๆคนบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วยจำนวนมากเรียกว่ากรี๊ดกันลั่นเลย โดยแพรยังโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเอมี่และซีศิวัตรพร้อมเล่าที่มาการพบรักจนมีวันนี้ได้เพราะทั้งคู่ว่า Without you to E W O U N D N T B today เราสองคนพบรักกันในงานแต่งพี่มีพี่สีถ้าไม่มีพี่ๆทั้งสองคนเราก็ไม่มีวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างที่พี่ๆมีให้กับเราสองคนเสมอคือออพูดอีกก็จะร้องอีกแล้วววว